ปอกะบิด กับการใช้ประโยชน์ระดับท้องถิ่น ปอกะบิด มีชื่อเรียกอื่นตามแต่ละพื้นที่ เช่น ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เรียกว่า ขี้อ้นใหญ่ ทางภาคเหนือ เรียกว่า มะปิด ชาวเชียงใหม่ เรียกปอทับ ส่วนชาวกะเหรี่ยงจังหวัดเชียงใหม่ เรียกช้อ เป็นต้น ปอกะบิด จัดอยู่ในพืชวงศ์ปอ ลักษณะเป็นไม้พุ่ม แผ่นใบรูปไข่ถึงค่อนข้างกลม ดอกออกเป็นช่อที่ซอกใบ กลีบดอกสีส้มอมแดง ผลรูปทรงกระบอก บิดเป็นเกลียวแบบเกลียวเชือก ฝักอ่อนสีเขียวสด เมื่อแห้งเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ออกดอกและติดผลประมาณเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนกันยายน ในธรรมชาติพบตามริมป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรัง หรือพบได้ในพื้นที่รกร้าง แม้กระทั่งในบริเวณชุมชนเมือง ส่วนที่นำมาใช้ประโยชน์ รากนำมาใช้ในการบำรุงธาตุ แก้ท้องร่วง แก้บิด ขับเสมหะ แก้ปวด เคล็ดบวม โรคเบาหวาน และโรคความดันโลหิต เปลือกลำต้นใช้ในการแก้โรคบิด ท้องร่วง และเป็นยาบำรุงธาตุ เส้นใยจากเปลือกต้นปอกะบิดที่มีอายุระหว่าง 1-2 ปี สามารถนำมาใช้ทำเป็นเชือกได้ มีความเหนียวและทนทาน ใช้มัดสิ่งของเครื่องใช้ได้ ผลนำมาใช้ในการแก้ท้องอืด แก้ปวดเคล็ดบวม แก้เสมหะ กระเพาะอาหารเป็นแผล อักเสบ หรือแผลเรื้อรัง ส่วนที่มีการนำมาใช้ประโยชน์มากที่สุดคือ ผลแห้งของปอกะบิด ซึ่งมีลักษณะเป็นฝักบิดเกลียว ฝักสีน้ำตาลแก่ มีขนนุ่มสั้น การใช้ประโยชน์จากปอกะบิดในระดับท้องถิ่น แบ่งเป็น การใช้ประโยชน์ในครัวเรือน ชาวบ้านเก็บฝักปอกะบิดจากธรรมชาติมาใช้เป็นพืชสมุนไพร โดยนำฝักแห้งมาตากให้แห้งสนิท นำฝักมาต้มน้ำดื่ม เป็นน้ำชาปอกะบิด การใช้ประโยชน์ด้านการค้า เก็บจากแหล่งต่างๆ ตามธรรมชาติ และการเพาะขยายพันธุ์ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ฝักมาทำความสะอาด คัดเลือกและบรรจุ หรือแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ชงชา จำหน่ายทั้งในระดับชุมชนของพื้นที่ภูมิภาคต่างๆ และร้านค้าออนไลน์ แหล่งเก็บหาปอกะบิดในธรรมชาติ แหล่งกระจายพันธุ์ ปอกะบิดมีกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สามารถเก็บหาฝักปอกะบิดได้จากพื้นที่ในธรรมชาติ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ สภาพพื้นที่ที่พบ ปอกะบิดเจริญเติบโตได้ดีในสภาพป่าเปิดโล่ง ป่าเบญจพรรณ และป่าเต็งรัง ฤดูการเก็บ ปอกระบิดออกดอกและติดฝักระหว่างเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนธันวาคม จึงสามารถเก็บฝักได้ในช่วงฤดูกาลนี้ การผลิตปอกระบิดในเชิงการค้า ในพื้นที่ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เรียกผลิตภัณฑ์ปอกระบิดว่า ชาลูกนาคพด ซึ่งเป็นชื่อที่ใช้เรียกในตำรับยาแผนโบราณ และมีการผลิตในบรรจุภัณฑ์หลายชนิด ทั้งในรูปแบบฝักแห้ง และชาชงพร้อมดื่ม การปลูกและการดูแลรักษา การเตรียมต้นกล้าปอกระบิด เริ่มจากการเก็บฝักปอกระบิดที่แก่เต็มที่แล้ว ซึ่งมีลักษณะแห้งคาต้น นำมาแกะออก จะมีเมล็ดอยู่ด้านในของแต่ละเกลียว ขนาดของเมล็ด 1-1.5 มิลลิเมตร ปอกระบิด 1 ฝัก สามารถแกะเมล็ดออกมาได้ 40-60 เมล็ด เพาะเมล็ดในถาดเพาะให้ได้ต้นกล้าของปอกระบิด อายุประมาณ 20-30 วัน แล้วทำการย้ายต้นกล้าปอกระบิด ใส่ถุงดำเพาะชำ เลี้ยงอนุบาลต่อจนอายุกล้าประมาณ 30 วัน จากนั้นจึงสามารถย้ายปลูกในพื้นที่ได้ การย้ายปลูกในพื้นที่ ขุดหลุมกว้างและลึกประมาณ 15-20 เซนติเมตร รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก นำต้นกล้าปอกระบิดลงปลูก รดน้ำ หรืออาจคลุมปากหลุมด้วยฟางเพื่อรักษาความชื้น สามารถปลูกเป็นแนวยาวตามริมรั้ว ตามภาพในบริเวณที่มีแสงแดดจัด หรือการผสมผสานกับพืชชนิดอื่นๆ โดยใช้ระยะปลูก 2 คูณ 2 เมตร หมั่นกำจัดวัชพืช หรือหากพบโรคและแมลงให้กำจัดได้ โดยการตัดแต่งและนำส่วนที่เป็นโรคหรือมีแมลงไปทำลาย การเก็บเกี่ยวผลผลิตฝักปอกระบิด ระยะที่เหมาะสมในการเก็บเกี่ยว คือเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม เป็นระยะที่ฝักสดเจริญเติบโตเต็มที่ ลักษณะฝักปอกระบิดที่พร้อมเก็บเกี่ยว มีลักษณะฝักสด สีเขียวสดใส ฝักสมบูรณ์ ไม่แตกหัก และไม่มีร่องรอยของโรคและแมลง การเก็บรักษาผลผลิต เมื่อตากแดดจนแห้งสนิท เก็บรักษาในที่ร่ม ไม่ถูกแดดหรือฝน หรือความชื้น ซึ่งทำให้เกิดเชื้อราได้ง่าย ภาพแสดงฝักสด สีเขียวสดใส เมื่อนำมาตากแดดให้ความชื้นลดลง จนฝักเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อน การแปรรูปปอกระบิดเพื่อบริโภคอย่างง่าย โดยการบดฝักแห้งเป็นผงละเอียด บรรจุซองชงชา นำฝักปอกระบิดที่อบแห้งสนิทดีแล้ว มาบดด้วยเครื่องบดให้เป็นผงละเอียด บรรจุผงปอกระบิดในถุงชาสำหรับแบ่งชงเป็นแก้ว ปิดผนึกด้วยด้ายให้เรียบร้อย และเก็บรักษาในกล่องดูดความชื้น เพื่อรักษาคุณภาพของชา เมื่อต้องการใช้ นำซองชาแช่ในน้ำร้อนประมาณ 1 แก้ว ปิดฝาแก้ว ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาที สามารถชงซ้ำได้อีก 1-2 ครั้ง แต่สีของชาจะจางลง ภาพแสดงเครื่องบดอเนกประสงค์อย่างง่าย การเก็บรักษาฝักแห้งต้มน้ำดื่ม ล้างทำความสะอาดปอกระบิดในน้ำสะอาด เพื่อชะล้างสิ่งสกปรกที่ติดมากับฝัก ต้มฝักปอกระบิดในน้ำร้อน ปริมาณ 25 ฝัก ต่อน้ำ 1.5 ลิตร โดยใช้เวลาต้มประมาณ 20 นาที กรองนำน้ำมาดื่มเป็นชา สามารถดื่มได้ทั้งแบบร้อนและเย็น สามารถต้มได้อีก 2-3 ครั้ง หรือจนกว่าสีจะจางแล้วค่อยเปลี่ยน ข้อควรระวัง ผู้ที่สนใจใช้สมุนไพรปอกระบิดนี้ ควรตรวจภาวะการทำงานของตับและไตอย่างสม่ำเสมอทุกๆ 3 เดือน สำหรับผู้ที่มีประวัติ หรือมีความเสี่ยงเป็นโรคตับและไต ห้ามรับประทาน แหล่งจำหน่ายพันธุ์ ผลผลิต และผลิตภัณฑ์ปอกระบิด สำหรับแหล่งที่สามารถซื้อหาฝักปอกระบิด พบว่ามีแหล่งการเก็บรวบรวมปอกระบิดจากสภาพธรรมชาติ นำมาใช้ประโยชน์ และจำหน่ายในตลาดชุมชนในท้องถิ่นต่างๆ เช่น ตลาดชุมชนไทลื้อ ตำบลลวงเหนือ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ตลาดศาลเจ้าพ่อประตูผา ถนนลำปางงาว ตำบลจางเหนือ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ตลาดชุมชนบ้านหนองติม ตำบลทัพราช อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ตลาดของฝากริมทางไทรโยค ตำบลสิงห์ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ตลาดวัดภูทอกสมุนไพรพื้นบ้าน บ้านคำแคนพัฒนา ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ ราคาจำหน่ายในตลาดพบว่ามีราคากิโลกรัมละ 350-500 บาท หรือหากบรรจุซองชา จะมีราคาประมาณ 125-150 บาท โดยหากบรรจุซอง 250 กรัม ราคาอยู่ที่ 90-120 บาท บรรจุซอง 500 กรัม ราคาอยู่ที่ 150-250 บาท บรรจุซอง 1 กิโลกรัม ราคาอยู่ที่ 350-500 บาท แหล่งจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปอกระบิด ทางร้านค้าออนไลน์มีให้เลือกมากมาย อย่างไรก็ตาม ควรเลือกซื้อจากแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดของสินค้าได้อย่างชัดเจน คำแนะนำการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ปอกระบิด หากซื้อสินค้าทางออนไลน์ ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของร้านค้า ตรวจสอบรูปภาพสินค้าเพื่อความแน่ใจ ตรวจสอบบรรจุภัณฑ์ของสินค้า ความสะอาด และควรมีซองกันชื้นในบรรจุภัณฑ์ เลือกฝักปอกระบิดที่ไม่เก็บไว้นานเกินไป คือไม่ควรมีสีน้ำตาลแก่ หรือสีดำทั่วทั้งฝัก เลือกฝักปอกระบิดที่แห้งสนิท แต่ยังคงมีสีเขียวจางๆปนอยู่ บริเวณช่องด้านในของเกลียวฝัก เลือกซื้อจากร้านวางจำหน่าย สถานที่สะอาด มิดชิด ไม่อับชื้น ภาพแสดงตัวอย่างผลิตภัณฑ์จากฝักปอกระบิดที่มีจำหน่ายทางร้านค้าออนไลน์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรดังนี้ สำนักคุ้มครองพันธุ์พืช กรมวิชาการเกษตร หมายเลขโทรศัพท์ 02 940 5628